สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ ที่ไสเผือกไสมันไสกล้วยนะครับ วัสดุทำจากไม้นะครับ อันนี้คือใบมีดนะครับ สามารถเอาออกมาลับให้มันคมได้ครับ ถ้ามันไม่คมแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือตัวปรับนะครับ จะมีน็อต นะครับ เอาไว้สำหรับ ปรับขนาดความหนาของเผือกมันกล้วยที่เราไสนะครับ ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ อันนี้เอาไว้ใช้ประกอบอาหารก็คือเอาไว้สามารถทำขนม กล้วยฉาบเผือกฉาบกล้วยฉาบ ทำได้หมดนะครับ ที่เอาไว้หั่นสไลด์ให้มันบาง ขนาดใบมีด 7 เซนนะครับ ความกว้างอยู่ 9.5 ความยาวอยู่ที่ 32 เซนนะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็ปรับพอปรับระดับเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ไสจากด้านบนลงไปด้านล่างเข้าหาใบมีด นะครับ แล้วก็ ที่เราใส่ไปก็จะไปหล่นอยู่ด้านล่างครับ